สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมนะครับrealbip ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox รีวิวเรื่อง gash นะครับ gash เนี่ยที่การเล่นเกมเห็น ผมไปดู YouTube มาแล้วก็มันมีปรับเปลี่ยนใหม่ผมเลยเอามารีวิวนะครับเดี๋ยวกันเลยแม่ก็ไม่เสียเวลานะคลิปนี้สั้นๆนะครับวิธีการหาก็คือหาจากตู้แต่เมื่อเขาเห็นก็เอาออกไปยังนะแล้วก็หาจากหลานแรกก็ได้นะ ได้หลานแรกอย่างเดียวนะครับหลานแรกแล้วก็เป็นหลานเดียวแม่เท่านั้นโอเคนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้จบไว้ก็ที่เตือนที่นะครับโอเคนะครับมาถึงตะวันนะครับ วัน นี้ก่อนนะครับมันตีเดียวนะครับ damage 25ระยะ14ตี10วินะครับแล้วก็ skill กดได้ไวเลยนะครับ ไวมากเลย นี่ก็อยู่ นี่นะครับมันมาแล้วนะครับ สามารถกด skill ก็ยิงได้ด้วยนะครับตัวละครนี้เดี๋ยวเราดูกันว่ามันตีมันจะ EA ได้ไหมโอเคนะคะมายิงเองได้ด้วยก็สามารถกด skill ช่วยได้ นะครับคือผมมาทำนะครับ ครับคือวิธีการหากระจายแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้ารอเวลาเสียเวลาเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้าผมเตรียมการอะไรพวกนี้ก็อย่ามาเตรียมตัวละครกันหลุดอะไรแบบนั้นแต่ว่าวันหยุดกับแม่ไปเพื่อจะฟาร์มเงินแบบนี้นะครับโอเคนะคะผมก็พูดแล้วนะครับเดี๋ยวมีเสียงค่ะนะครับตอนนี้อัปเกรดได้แล้วนะครับ อเมตีเสร็จนะครับคือมีจะยิงปืน อ๋อยิงปืนตามลำดับที่เรามีมานะ ไม่เป็นไร
อันนี้นะคะก็เป็นแผ่นที่ลองมา
เจ็ดสิบเขียว
ด้านหนึ่งมันจะแบบ
ร้อนยิงได้ครับยิงลำดับที่เรามี ที่เราทำได้ขั้นต่อไปนะครับเป็นพวกสอนมือนะครับเนี่ยมีไม้ขึ้น9วินะครับ นี่ค่ะนี่ครับผมใจโอโต้ลัคกี้อินแม่เลย นะครับดีบูโคตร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 สั้น อ๋อทำคลิปอยู่ นะครับขอโทษนะคะท่านผู้ชม
พอเราจะเอาไฟออกมาคือตรงเนี้ย
โอเคนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะครับเพราะว่าบูหลุดไปได้เลยครับเพราะว่าเรามีโกคูครับหนึ่งท่าน ขอสัก5 นาทีให้ แล้วกันนะครับขอ5 นาที
แล้วลงมา
นะครับดูกันยิงกับมันอ้าน้อยนะยิงรัวๆเลย
ว่า
นี่คือตีเก้าวิที่แบบคือผมเล่นกับโอโต้นาคิอยู่เนี่ย ผมไม่เต็มมือกดเนี่ยรู้ปะเนี่ย
ของมันหนักเนี่ยค่ะแล้ว
แต่คลิปสั้นกันดิแบบเอาสัก3 นาทีพอคลิปเนี้ย
ร้องเนี่ยทำไงไม่ขนาด
โอ้
เราก็ต้องเก็บ
3 นาที มันไม่ไหวแล้วอ่ะ กระหน่ำมันดิกระหน่ำ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยิงตะบูไปแทนแล้วกันยิงตะบูแทนปืนนะแม่งเหมือนได้
อายุ3 หรือ 4 เดือน
รับได้ด้วยตีเข้าฟูได้ด้วยรอบนี้อันนี้ จะหนักให้แล้วเนี่ย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยนะครับรีวิวหมดแล้วก็ไม่มีรีวิวแล้วอ่ะมันจบแล้วอ่ะ yes แต่ผมว่าผมขอรีวิว damage แล้วด้วยนะผมลืม damage ขั้นเล่น damage 25แล้ว14ตี10วิ นะครับ damage 40แล้ว19ตี9.5วิ damage 60ระยะ24ตี9วินะครับคือแม้ตีได้นะครับแต่มันตีช้าไง ก็ ตีก็เหมือนไม่ตีอะครับโอเคนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าของจริงนะครับ